นี่เป็นข้อความแล้วก็รูปภาพรถยนต์เก๋งของชาวเชียงใหม่รายหนึ่งที่โพสต์ลงในกลุ่ม Facebook เสนอยกรถยนต์เก๋งที่ผ่อนมาแล้ว ยี่สิบ งวดให้กับผู้สนใจนำไปผ่อนต่อฟรีๆ เพียงแต่จ่ายค่าเปลี่ยนสัญญาแล้วก็เงินค้างอีกหนึ่งงวด เหตุผลเพราะว่าต้องการลดภาระหนี้สินนะครับและไม่อยากติดเครดิตบูโรหรือว่าถูกแบล็คลิสต์ การเปลี่ยนสัญญาสินเชื่อรถยนต์เป็นหนึ่งในทางออกของผู้ที่ผ่อนรถไม่ไหวครับซึ่งมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นยืนยันได้จากรถยนต์ที่ถูกยึดเข้าสู่ตลาดประมูลจำนวนมากครับส่งผลต่อเนื่องไปยังร้านขายรถมือสองรายใหญ่ในเชียงใหม่เนื่องจากสถาบันการเงินและบริษัทสินเชื่อเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อมากขึ้นทำให้ร้านต้องจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายครับอย่างเช่นการยกค่าจัดไฟแนนซ์ค่าโอนฟรีประกันภัยแล้วก็มีของขวัญพิเศษ
ที่ราคารถมันลงอะครับ เพราะว่าคือทางธนาคารก็ก็เริ่มมา ที่รถมันเข้าตลาดลานประมูลเนาะเข้ามาเยอะครับ มันทำให้รถ หนี้เสียเยอะรถยึดเยอะนะครับ แล้วช่วงนี้ทุกธนาคารก็เข้มงวดในการพิจารณาสินเชื่อในการปล่อยสินเชื่อมากขึ้น โดยเทรนด์ปีนี้ก็คัดรถเข้าธนาคารแล้วก็ คัดกรองลูกค้านะครับ เพื่อไม่ให้เกิด เอ็น พี แอล หรือว่าหนี้เสีย
เจ้าของร้านแห่งนี้ก็เชื่อว่าเป็นภาวะขึ้นลงของทุกธุรกิจกันนะครับโดยในช่วงปลายปีที่ผ่านมาถือเป็นขาลงเพราะมีรถถูกยึดมากและมีกระแสนิยมของรถยนต์ไฟฟ้าเข้ามาด้วยแต่ล่าสุดนะครับรถใช้น้ำมันก็เริ่มกลับมาเป็นที่สนใจมากขึ้น ขณะที่รถร้านรถมือสองขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็กนะครับต่างประสบปัญหาลูกค้าลดลงเนื่องจากลูกค้าที่ต้องการซื้อรถนั้นไม่ผ่านเงื่อนไขใหม่ของบริษัทสินเชื่อเช่าซื้อในท้องถิ่น
เราหายนะคะ มันมาจากการที่ leasing อ่ะเขาปรับเงื่อนไขแล้วลูกค้าไปต่อไม่ได้ เอ่อถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่แน่ใจแต่ถ้าความห่างของของราคานะคะ จากเมื่อก่อนเอ่อยอดที่เคยให้สมมติสองแสนตอนนี้จะเหลือแสนห้าณตอนนี้ยอดห่างจะประมาณห้าหมื่นจากปีที่แล้วค่ะ จากที่เขาเคยให้ หายไปห้าหมื่น
เจ้าของร้านรถมือสองให้ข้อมูลอีกว่าข้อจำกัดในการอนุมัติสินเชื่อทำให้ลูกค้าบางส่วนที่จำเป็นต้องใช้รถยนต์โดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกรหันมาซื้อด้วยเงินสด ร้านรถมือสองจึงหันมาใช้วิธีการลดราคาลงให้ต่ำกว่าราคาตลาดรถมือสองเพื่อนำเงินมาหมุนเวียนในธุรกิจนอกจากนี้ครับยังต้องคัดเลือกรถที่มีผู้นำมาขายอย่างละเอียดก่อนจะตัดสินใจซื้อเข้าเต็นท์เพื่อลดความเสี่ยงในช่วงหนี้ครัวเรือนมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น